ทำตามผมแล้วคุณจะรู้ว่าเหมือนคุณผ่าตัดโรคร้ายภายในตัวออกไปเลย บ้านจะกินสิ่งที่ดีๆเข้ามา มีโอกาสรวยไม่รู้ตัว
อย่าลืมนะครับสำหรับแฟนๆ YouTube ทุกๆท่านนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามผมเป็นความรู้สู่ความมั่งมีสีสุขทุกๆท่านนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมธนากรตันอาวัชนการครับ ซินแสมังกร วันนี้ผมจะนำความลับแก้ไขปัญหาต่างๆของคนจีน คนแก่ผู้ที่สูงอายุเมื่อก่อน คอยแนะนำพวกเราลูกๆหลานๆ แล้วพบกับความสำเร็จชีวิตมีความสุข วันนี้ล้มสามารถลุกขึ้นได้ คงเคยได้ยินนะครับ วันพัวกู่หลิบซิง คือวันนี้แปลว่า ทิ้งของเก่าเพื่อต้อนรับของใหม่ๆ เราจะอาศัยเลิกยามใน สิบสอง วัน บางครั้งก็ สิบสาม วัน จะมีหนึ่งวัน ที่ถือว่าเป็นวันล้างซวย ฉะนั้นใครที่เกิดปัญหาต่างๆในบ้านรุมเร้า โชคลาภไม่เข้า ซื้อหวยยี่สิบห้าออกยี่สิบหกอะไรพวกเนี้ยเราแก้ไขได้ครับเราก็เลยเลือกวันตามปฏิทิน ของคนจีนโบราณ สมัยก่อนจะมีเล่มนี้คนจีนเหน็บจักระแลอย่างนี้ครับ เดินไปตอนไปไหนตลอดใช้ได้เป็นประโยชน์ เพราะฉะนั้นเขาให้เลือกวันหนึ่งคือตื้อยิกเป็นภาษาจีน แต่สมัยนี้ครับ ไม่ต้องมีเล่มนั้น มีเล่มนี้ ของซินแสมังกรครับ และเปิดดูวันที่เขาเขียนว่า ทิ้งของเก่า ตัดผม นะฮะแก้ฮวงจุ้ยและเดินทาง ถามว่าทำไมเป็นอย่างนี้ครับ มันเป็นอย่างนี้ครับ มันเป็นที่ว่า เพื่อให้เราแก้ไข สมมติเราดวงไม่ดี ไปตัดผมออกสิ่งที่เลวร้ายมันจะหลุดออกไป มันจะเหลือสิ่งดีๆแล้วก่อเกิดอีก ไม่ดีมากกว่านั้น เดินทางไปครับ เดินทางไปไหว้เจ้า หยิบของในบ้านของเก่าที่ไม่ใช้แล้วแพ็คใส่กล่อง แล้วไปไปทิ้งกลับบ้านซื้อของใหม่กลับมาสักชิ้นหนึ่ง นี่คือเรียกวันตื้อยิกหรือปรับบ้านแก้ฮวงจุ้ย การล้างบ้านนั้นมีเทคนิคอยู่อย่างที่สำคัญที่สุด ต้องใช้น้ำใส่กระแป๋งหรือกระป๋อง จะใหญ่เล็กไม่ว่าห้าถังจำไว้นะครับ น้ำสะอาดห้าถังเล็กใหญ่ไม่ว่า เอาใบเสียงเช่าหรือใบทับทิมใส่ลงไป บางท่านหนักกว่านั้นก็ซวยหนัก เอาเกลือโรยลงไปอีกนิดหนึ่ง ครับ แล้วเดินพรมบ้าน เฮงไล่ซวยคือเฮงไล่ซวยคือในห้าถังให้หมดในวันที่ผมบอกอย่างนี้ คุณทำตามผม แล้วคุณจะรู้ว่า เหมือนคุณผ่าตัดโรคร้ายภายในตัวออกไปเลยบ้านจะกินสิ่งที่ดีๆเข้ามา มีโอกาสรวยไม่รู้ตัวขอให้โชคดีถ้าคุณทำตามคลิปของผมสวัสดีครับ
เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ